สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงสมบัติของศูนย์ค่ะ เด็กๆรู้จักศูนย์ใช่ไหมคะ ซึ่งศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะคะ เราจะเรียกศูนย์ว่าจำนวนเต็มศูนย์นะคะ และเราจะรู้กันว่าศูนย์เป็นจำนวนคู่นะคะ ศูนย์แทนความไม่มี เช่นในกล่องเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลยนะคะ ศูนย์แทนจำนวนอุณหภูมิที่กลายเป็นน้ำแข็ง หรือเราเรียกสั้นๆว่าจุดเยือกแข็งนะคะ แต่ถ้าศูนย์อยู่ในจำนวนต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะอยู่ในหลักไหนนะคะ ก็มีความหมายต่างๆ มากมายตามค่าประจำหลักนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนพิจารณาตามตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ สามบวกศูนย์ มีค่าเท่ากับสาม หรือศูนย์บวกสามมีค่าเท่ากับสาม ดังนั้นสามบวกศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์บวกสามและมีค่าเท่ากับเลขสามนั่นเองค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบวกศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าหรือศูนย์บวกหนึ่งร้อยเก้าก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าดังนั้นหนึ่งร้อยเก้าบวกศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์บวกหนึ่งร้อยเก้าซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเก้านั่นเอง เด็กๆจะเห็นว่าไม่ว่าครูจะเอาศูนย์ไปบวกกับจำนวนใดนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นจำนวนนั้นนะคะ เราจึงสรุปได้ว่าเมื่อ a แทนจำนวนใดๆ a บวกศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์บวก a ซึ่งมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง เราเรียกเลขศูนย์ว่าเป็นเอกลักษณ์ของการบวกนะคะ เอกลักษณ์ของการบวกนะคะจำให้แม่นเลยนะคะ เรามาพิจารณาตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ห้าคูณศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ศูนย์ เก่งมากค่ะ ศูนย์คูณห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์ค่ะ ดังนั้นหนูเด็กๆจะเห็นได้ว่าห้าคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์คูณห้าแล้วก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ หรือสี่ร้อยแปดสิบเก้าคูณศูนย์ ได้คำตอบเป็นศูนย์ค่ะ หรือศูนย์คูณด้วยสี่ร้อยแปดสิบเก้าคำตอบที่ได้ก็เป็นศูนย์ค่ะ ดังนั้นสี่ร้อยแปดสิบเก้าคูณศูนย์นะคะ จะมีค่าเท่ากับศูนย์คูณด้วยสี่ร้อยแปดสิบเก้าเท่ากับศูนย์นะคะ นะคะ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่า เห็นได้ว่ามีค่าเท่ากับศูนย์ไม่ว่าจะเอาตัวเลขใดๆมาคูณก็ตามนะคะ ดังนั้นครูจะสรุปง่ายๆเลยว่าเมื่อเราเอาศูนย์ไปคูณกับจำนวนใดๆคำตอบที่ได้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ เราพูดได้ว่าเมื่อ a แทนจำนวนใดๆ a คูณศูนย์ เท่ากับศูนย์คูณ a มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ หรือลองพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ศูนย์หารด้วยสิบเอ็ด ครูเขียนเป็นศูนย์ส่วนสิบเอ็ดก็ได้นะคะเพราะว่ามันแทนการหารเหมือนกันนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยศูนย์ค่ะเพราะว่าสิบเอ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะศูนย์หารด้วย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คำตอบที่ได้ก็เป็นศูนย์เราก็จะสังเกตว่าถ้านักเรียนเอาศูนย์เป็นตัวตั้งนะคะแล้วหารด้วยจำนวนใดๆนะคะคำตอบที่ได้นักเรียนก็จะได้เป็นศูนย์ค่ะโอเคนะคะแต่เงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขที่นักเรียนจะต้องทราบก็คือ A จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ โอเคไหมคะทำไมเป็นแบบนั้นล่ะอ่ะเด็กๆฟังครูดีๆนะคะ เด็กๆฟังครูดีๆนะคะถ้า ศูนย์ หารด้วยสิบเอ็ด นั่นหมายความว่าเราต้องหาว่าเลขอะไรนะที่คูณสิบเอ็ดและได้ศูนย์จริงไหมมันก็คือศูนย์แต่ถ้าเกิดคุณครูเขียนว่าศูนย์ หารด้วยศูนย์ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์คะ ศูนย์ค่ะแต่ถ้าครูถามว่าสิบสองหารด้วยศูนย์เด็กๆตอบครูได้ไหมคะว่าศูนย์คูณอะไรแล้วได้สิบสอง มีไหมคะ ไม่มีค่ะเพราะว่าศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์น่ะเพราะฉะนั้นมีเลขศูนย์คูณเลขไหนได้สิบสองไหมลูกไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าศูนย์เป็นตัวหารนะคะเราจะหาค่าไม่ได้ เราก็จะตอบว่าหาค่าไม่ได้ดังนั้นเราไม่ให้ตัวหารนะคะเป็นเลขศูนย์โอเคไหมเอ่ย โอเคนะคะอันนี้ทุกคนเข้าใจนะคะค่ะอีกหนึ่งสมบัตินะคะที่เด็กๆจะต้องรู้จักวันนี้เรามารู้จักสมบัติของเลขหนึ่งกันค่ะ หนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเด็กๆรู้จักว่าหนึ่งคือจำนวนเต็มบวกใช่ไหมและหนึ่งก็ยังเป็นจำนวนนับซึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดเวลานักเรียนนับเริ่มนับที่เลขอะไรก่อนคะเลขหนึ่งนะคะเรามาพิจารณาเลขหนึ่งกันดีกว่าค่ะถ้าเกิดคุณครูนำหกสิบเจ็ดคูณหนึ่งเด็กๆจะได้คำตอบเป็นหกสิบเจ็ดนะคะหนึ่งคูณหกสิบเจ็ดคำตอบที่ได้ก็เป็นหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหกสิบเจ็ดคูณหนึ่ง หรือหนึ่งคูณหกสิบเจ็ดก็มีค่าเท่ากับหกสิบเจ็ดทั้งคู่ดังนั้นคุณครูก็เลยบอกว่าหกคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณหกสิบเจ็ดมีค่าเท่ากับหกสิบเจ็ดนะคะหรือ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก คูณกับหนึ่งก็ย่อมมีค่าเท่ากับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ใช่ไหมลูกหนึ่งคูณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ก็มีค่าเท่ากับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ดังนั้น สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก คูณกับหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งคูณด้วย สามพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบหก ซึ่งทั้งคู่มีค่าเท่ากับ สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก เด็กๆจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะเอาเลขหนึ่งไปคูณกับจำนวนใดก็ตามนะคะ เราจะได้คำตอบเป็นจำนวนนั้นจริงไหมคะ อ่ะ สรุปได้ว่าเมื่อ a แทนจำนวนใดๆ a คูณหนึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณ a แล้วก็เท่ากับหนึ่ง ซึ่งคุณครูจะเรียกเลขหนึ่งว่าสมเป็นเอกลักษณ์การคูณเมื่อสมบัติของศูนย์ ตอนเราเรียนสมบัติของศูนย์ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าศูนย์เป็นสมบัติอะไร ศูนย์เป็นเอกลักษณ์ของอะไรจำได้ไหมลูก ค่ะ ศูนย์เป็น เอกลักษณ์การบวกใช่ไหมคะ เอกลักษณ์การบวกนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งเป็นเอกลักษณ์การคูณ หมายความว่ายังไงเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือ ตัวเลขที่เอาไปบวกกับจำนวนอื่นๆ แล้วยังได้เป็นจำนวนเดิม เอกลักษณ์การคูณก็คือตัวเลขอะไรที่ไปคูณกับเลขอื่นๆ แล้วก็ยังได้เลขอื่นเหมือนเดิม โอเคนะคะ ดังนั้นเอกลักษณ์การบวกก็คือศูนย์ เอกลักษณ์การคูณก็คือหนึ่ง จำให้แม่นนะคะ ค่ะ เราลองพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้กันเร็ว สามสิบห้า หารด้วยหนึ่ง สอง ข้อสองนะคะ ลบเจ็ดสิบแปด หารด้วยหนึ่ง ก็ได้ลบเจ็ดสิบแปด เป็นยังไงคะลูก ไม่ว่าเลขอะไรก็ตามหารด้วยหนึ่ง คำตอบก็เป็นเลขเดิมใช่ไหม เราก็สรุปได้ว่าเมื่อ a ไปจำนวนใดๆ a หารด้วยหนึ่ง ก็ย่อมเท่ากับ a ครูมีสองหารด้วยหนึ่ง ก็ตอบอะไรเอ่ย สอง หนึ่งร้อย หารด้วยหนึ่ง ก็ได้อะไรคะ หนึ่งร้อย หนึ่งล้านหารด้วยหนึ่ง ก็ได้หนึ่งล้าน อันนี้ทุกคนเห็นภาพนะคะ อ่ะ ไหนลองพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้สิคะ เก้าสิบห้า หารด้วยเก้าสิบห้า คำตอบก็เป็นหนึ่ง สองพันเอ็ด หารด้วยสองพันเอ็ด ใช่ไหมคะ สองพันเอ็ด หารด้วยสองพันเอ็ด ครูจะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้ถูกไหมลูกนะคะ คือการหารเหมือนกัน คำตอบก็ได้เลขอะไรคะ หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า เมื่อ a แทนจำนวนใดๆแล้ว a หารด้วย a ย่อมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเคไหมลูก โอเคนะคะ a หารด้วย a ย่อมมีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเคนะ นะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดที่ห้ากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่า คุณครูให้เวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดที่ห้าก่อนนะคะ